งานติดตั้งชุดเสียงดังฟังเพราะในรถ Ford Raptor Next Gen คันนี้นะครับระบบทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวผมจะพาดูว่างานติดตั้งแต่ละจุดเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงกันด้วยนะครับมาตรฐานงานติดตั้งของที่ร้านนะครับเราก็จะเริ่มจากในห้องเครื่องนะครับตรงนี้จะมีแบตเตอรี่แล้วก็จะมีสายแบตเตอรี่เนี่ยที่จะเดินเข้าไปข้างในเพื่อจะเลี้ยง power amp DSP แล้วก็จะผ่านตัวฟิวส์ตรงจุดที่วางเราก็ทำขายึดฟิวส์เพื่อให้มันอยู่ในจุดที่สามารถตรวจเช็คได้ง่ายฟิวส์เราใช้เป็น ANL Harmotech ลูกฟิวส์จะเห็นว่ามันมีลูกเล็กกับลูกใหญ่ปกติเนี่ยเขาแถมเป็นลูกฟิวแบบเนี้ยนะฮะมาอยู่แล้วแต่ว่าในชุดนี้เนี่ยเราต้องการให้คุณภาพเสียงยิ่งดีขึ้นไปนะฮะเราก็ใช้เป็นลูกฟิว Harmotech งานก็จะเป็นแบบทองแดงก็จะได้ในเรื่องของคุณภาพเสียงสายแบตเตอรี่นะครับ2เส้นเนี่ยใช้เป็นสายแบตเตอรี่ CAWG ของ Chernoff ทั้ง2เส้นเลยพวกนี้มีผลกับเสียงเดี๋ยวเราดูงานติดตั้งด้านในข้างในตรงนี้นะครับจะมีลำโพงเสียงกลางของ Scud รุ่นเลส625นะครับติดตั้งเข้าไปตรงนี้1คู่ประตูหน้านะฮะแล้วก็จะเห็นว่ามีเป็นงานสร้างนะครับจุดติดตั้งตัว tweeter ที่เป็นแบบจานนะครับ Scud เหมือนกันจะเห็นว่ามันก็เอียงออกไปข้างนอกเนี่ยตรงนี้ก็จะฟังนอกรถชุดนี้ฟังได้ทั้งในรถและก็นอกรถเพราะนั้นเนี่ย tweeter เนี่ยฮะผมติดตั้งอยู่ตรงเสา A นะครับอีกหนึ่งคู่เวลาเราจะฟังในรถเนี่ยเราสามารถเปลี่ยน preset สำหรับฟังในรถได้ทีนี้ประตูหลังเหมือนกันนะครับก็จะมีอีก1ชุดนะครับทั้งเสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมตรงนี้ก็จะสร้างชิ้นงานขึ้นมาใหม่เพื่อให้มันเข้ารูปทางด้านซ้ายใต้เบาะเนี่ยก็จะมี power amp ขับ sub M-Base 1,500 วัตต์ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะมีเป็นแผงครอบไปอีกทีหนึ่งเพื่อป้องกันเวลาลูกค้าไปใช้งานอาจจะมีการล้างรถทำความสะอาดดูดฝุ่นพวกนี้ก็จะป้องกันทางใต้เบาะด้านขวาติดตั้งเป็นตัว DSP Milway เป็นรุ่น DSP 68 แบบ Standalone ก็จะส่งสัญญาณมาหา Power Amp ขับกลางแหลมคันนี้ใช้เป็น Power Amp Zapco 180.4 ให้กำลังขับเหลือเฟือเลยสายสัญญาณเนี่ยเราใช้เป็นสายสัญญาณ Focal ทั้งหมดเลยตรงนี้ที่เห็นอีกอันหนึงนะครับภูมิใจนำเสนอเลยเป็นตัว Dongle Bluetooth Milway ใหม่ล่าสุดเลยรุ่นเดิมเนี่ยเวอร์ชันบลูทูธเป็น SD รุ่นใหม่เนี่ยเป็น LDAC เลยเสียบเข้าไปเนี่ยเสียงเปลี่ยนแน่นอนสายใส่เป็นท่อหดแยกสีดำแดงเพื่อให้ตรวจเช็คได้ง่ายสายลำโพงสายแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็น Chernoff ทั้งหมดเลยเดินจากตรงนี้เนี่ยตรงเข้าไปหาที่ตัวลำโพงเลยไม่ได้ใช้สายเดิมเลยนะครับเพื่อให้มันได้คุณภาพเสียงที่ดีใต้เบาะใต้พรมเนี่ยนะครับพวกนี้ทำรอบเดียวจบทีนี้มาถึงหัวใจหลักของคันนี้ก็คือตัวตู้ sub ใช้เป็นตู้ sub ตรงรุ่น Ford Raptor Next Gen เข้ารูปแนบสนิทเข้ากับตัวชิ้นงานเดิมของตัวรถซับวูเฟอร์คันนี้เป็นขนาด 10 นิ้ว Scud Audio RES 1075 คูณ1คูณ1เนี่ยคือเป็นแม่เหล็ก 1 ชั้น พับเบาะเข้าไปเนี่ยมันจะไม่ดันหลังไว้คอยเนี่ยมีขนาดใหญ่รองรับกำลังขับสูงๆสำหรับฟังนอกรถเราปิดเบาะเข้าไปเนี่ยเหมือนเดิมนะครับองศาการพิงเนี่ยเหมือนเดิมนะครับไม่ดันหลังไม่ตัดไม่ปาดฟองน้ำด้านหลังคันนี้เนี่ยคอนเซปต์ของงานติดตั้งต้องการพื้นที่ใช้งานเหมือนเดิมแต่ยังคงสามารถฟังดังๆนอกรถได้ด้วยในชุดนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเราใช้เป็น DSP ควบคุมระบบเสียงนะครับสามารถทำ memory ได้ทั้งหมด6 memory อยากฟังเพราะๆเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับหรือซับวูเฟอร์มันดังไปเราสามารถเร่งลดได้วิธีการเปลี่ยนรูปแบบการฟังเนี่ยสามารถเลือกง่ายๆบนหน้าจอ DRC ตัวนี้เลยนะครับแค่ปลายนิ้วสัมผัสเดี๋ยวเราไปฟังกันว่าเสียงจะเป็นยังไง
Why the rain falls upon us and takes away the sunshine.
สำหรับลูกค้าที่สนใจงานติดตั้งเครื่องเสียงในรถ Ford Raptor หรือรถ 4 ประตูรุ่นอื่นๆ ต้องการงานที่ติดตั้งแล้วเรียบร้อยทั้งเรื่องระบบสายอุปกรณ์ สามารถทักมาสอบถามได้ที่ Sound Speed พิเศษนะครับสำหรับชุด 4 ประตูช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นก็ทักมาสอบถามได้นะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับชุดระบบเสียงดังฟังเพราะสกัดออดิโอนะครับ